คุณเอกปะ
ใช่คุณเอกเอกก็มา
คุณเอกซีซั่น5เหรอ เฮ้ย
พี่เขามาทำอะไรอ่ะ
นี่ไงคุณเอกจริงด้วย
อ๋อ
เอกซีซั่น5
ทำไมไม่ไปร้องเพลงฮะ
สเต็ปอะไรสเต็ปใช่ไหมสเต็ป
เดี๋ยวนะ
สเต็ป
สแตปไหนดูสแตปสิ
เออมองไม่เห็นนะ
ทำไม
เฮ้ยสแตป
ดีอ่ะ
เฮ้ยน่าจะดีฝรั่งคุณคิดว่าสแตปเนี่ยจะมีคู่ไหม
มีเขาต้องมีอยู่แล้วสาวไทย
คุณคิดว่าคู่ของสแตปคือใคร
เออ
น่าจะเดี๋ยวก่อน มึงเล่น มึงไม่ได้เป็นพิธีกร
อยากรู้อยากรู้
ทดสอบภูมิ
น่าจะเป็นคนที่เกี่ยวกับแบบเป็นหญิงคนไทย
คนไทยชี้เลยชี้เลย
คนไหนแคปซูลไหนพูดมาเลย
น่าจะเป็นวิกเตอร์ก็ได้
วิกเตอร์
โอ้โห พบรักกันที่ข้าวสารข้าวสารโรดพบรักกันที่ข้าวสารโรด
ล้อเล่นนะหยอกหยอกหยอก
พอละพอละแค่นี้พอปิดแคปซูลดีกว่าปิดแคปซูลค่ะ เลิศมากไปพบกับโจทย์ของเราเลยดีกว่าค่ะเขาคนนั้นจะเป็นใคร
แต่สุดท้ายฉันเองแหละที่ทำไม่ได้เพียงไม่คิดให้เธอไปจากชีวิตกลับมาได้หรือเปล่ากลับมาได้หรือเปล่าแต่ยังรู้ถึงความเงียบเหงามาขาดเธอวันนี้ Baby baby
โอ๊ย รู้จักแฟนเขาเปล่า
ไม่รู้
สวัสดีครับผม
โอ้โห เสียงทุ้ม
ครับเอกซีซั่น5นะครับผม
ประเด็นคือ ถ้ามีแฟนก็เก็บไว้ที่บ้านก็ได้จะมาเปิดเผยทำไมให้มันเจ็บปวด
หมุนกลับไปเลยหมุนกลับไปเลย
ไม่ได้
อกหัก
ไม่วันนี้อยากเอาเงินมาแจกพิธีกรไง
จริง
เราไม่อยากได้เงินเราอยากได้หัวใจ
คู่ของเขาน่าจะเป็นยังไงคะ
วันนี้เปิดเผยแล้ว
ต้องสวยเลย
ทำไมเอาจริง เชิญดารามาไม่คิดหรอกพวกเรา follow IG เขาอยู่
แสดงว่าเคยเห็นหน้าตาคู่ของเขาใช่ไหมพี่
งั้นนุ้ยเสียเปรียบสินุ้ยเสียเปรียบอ่ะ
อะไร
นุ้ยอ่ะนุ้ยไม่เคยเสือกเรื่องชาวบ้านอ่ะ นุ้ยไม่จำเป็นต้องรู้ว่าเขาจะคบใครมีแฟนเป็นใคร
พอพูดอย่างเงี้ยไม่เสือกเลยกูเลยไม่กล้าวิเคราะห์อะไร
เดี๋ยวได้เปิดแคปซูลดีกว่าว่าตัวเลือกมีใครเพราะว่าคู่แรกตัวเลือกมีแค่2ตัวเลือกเองแค่2ตัวเลือกเอง
หรอ
เอาจริงหอไม่รู้เอาจริงหอไม่รู้
ไม่รู้นะเอางี้คู่รักของเขาจะเป็นใครเปิดมาเลย อุ้ยแล้วสวย วยทั้งคู่เลยอะ พอแล้วนะดิฉันจะให้สิทธิ์ในการวิเคราะห์เป็นของกูรูพอ
คนนี้เขาสวยแบบว่าสยามสวยแบบว่าสวยแบบที่เราสามารถเดินเจอที่ห้างสรรพสินค้าได้ทั่วไป แต่คนนั้นเนี่ยเขาสวยแบบ
ยังไง
สวยแบบว่า
เปรี้ยวหน่อยนะ
มีแบบว่าเขาเรียกสามารถประกวดได้
คุณเกรซ
คิดว่าคุณเกรซแน่นอน1,000,000%มั่นใจด้วย
อ่ะ1,000,000%
คุณเอกเนี่ยนะต้องบอกว่า สาวๆที่เขาชอบเนี่ยไม่ได้ธรรมดานะเป็นแบบระดับนางสาวไทยอย่างนี้ด้วยนะ ต้องบอกอย่างนี้นะต้องบอกอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งในสองท่านเนี่ยคือดูสวยมากแต่คนไหนที่ดูแล้วสวดทรงองค์เอว
ใช่ใช่คนไหน
ขออนุญาตบอกว่าเป็นน้องเกรซครับ
คิดว่าเป็นเกรซ
เอาเข้าสองเคลี้ยงออกนอกห้อง
เฟี้ยงไปทำไมวะเฟี้ยงไปทำไมวะ ไอ้เพลงพอก่อน
เอาพอก่อนเนาะโทษวิเคราะห์สิ
อ่ะพี่นุ้ยนิดนึง
คือน้องเอกนี่เขาก็เป็นคนน่ารักอยู่แล้วนะครับ
พูดแบบรู้จัก
เนี่ยรู้จักกันวันนี้ไง
แล้ว
นะฮะ
เขินจริง
จริงๆแล้วถ้าแบบว่า
ไปไม่เป็น
ให้เป็นน้องเกรซนี่นะ พี่ว่าน่าจะไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เกรซเหรอ
ไม่น่าจะใช่
ค่ะ
น่าจะเป็นน้องถงถง
อ๋อพี่นุ้ยเขาเป็นถงถง
เอกน่าจะชอบผู้หญิงแบบว่าสไตล์
นี้
แบบนี้
อ่ะ
ซัส ENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี